กรรมซะนั่นเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เออ
ก็
ทำอะไรอยู่บ้าง
เรื่อยๆครับก็ร้องเพลงนี่แหละครับ แล้วก็ถ่ายรายการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวฝากทุกคนก็คือเรื่องของละคร
โอ
อ๋อมีละครแล้วเหรอ
้
ละครจะเอ่อมาเดือนเดือนเดือนไหนนะโบตุลาป่ะตุลาตุลาครับตุลา
เดือนเดือนนี้ สิงหากันยาตุลา
ตุลาปีนี้ครับ ปีนี้
โอ
ค่ะ
ครับผม้
จะได้ชม
รอ ได้ชมแน่นอนครับ
ช่อง
ช่องไหนฮะ
ช่องเวิร์กพอยต์ยี่สิบสามครับ
แน่
โอเค
เรื่องอะไรเดี๋ยวถาม
ก็
เอฟ ซี ก่อนเรื่องอะไร
ไม่รู้รู้ได้ยังไงเนี่ยคนแสดงไม่รู้เลย
โอ้โห
เอออันนี้อันนี้ก็คืออยู่ในกองถ่ายกับเขาด้วยนะคะน่าจะไปกับเขาด้วยดู
<laughs>
ครับ
ท่าทาง
รู้ตอนนี้คือรู้ดีกว่าศิลปินอีกนะฮะแฟนคลับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
แล้วก็ ค่ะช่องทางติดตามตอน
เออ
ติดตามก็
นี้
Facebook ก็จะเป็นกาจบัณฑิตจำปาสินนะฮะ
ค่ะ
ภาษาไทยเลยครับ แล้วก็เพจก็ไรอันกาจบัณฑิตครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน
ค่ะ
Instagram ก็จะเป็น R Y A N เจ็ดตัวฮะ underscore K J ครับผม
เจ็ด ตัว เนี่ย อันนี้รู้จริงเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
โอ เค
TikTok TikTok ไม่หรือยังช่วงนี้
มี TikTok ไหม
TikTok ก็คือไรอันกาจบัณฑิตนี่แหละครับ ใช่ครับ
เนี่ยก็ติดตามได้ทุกช่องทาง
โอเค
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะคะพวกเราค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณไรอันครับขอบคุณไรอันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ไรอันไปพักผ่อนก่อนอ่าโอเค
ค่ะนะคะขอบคุณมากเลยอะไรแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งน้องก่อนนะคะฮะ
ขอบคุณนะครับ ให้พี่เขาจับแทนแล้วกันนะ
นะ
อะไรอ่ะไป
เดี๋ยวไปจับด้านนู้นต่อไปจับด้านอืมคุณนี่นะ
ไป ฮะ
ไม่ได้เลย
วันนี้ไม่อาบน้ำ
ไม่ได้เลยจริงๆขอบคุณนะครับน้องไรอันขอบคุณครับอ่ะคุณปุ้ยคุณกลับมานี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อะไร
คุณกลับมาทางนี้
ไม่ได้โดนเนื้อเลยโดนแต่แบงค์ร้อยใครก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> จับไม่ถึงจับไม่ถึงมือไรอัน
โอ้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะตอนนี้กิจกรรมนาทีทองกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ครับผม
ด้านหลังนะคะก็ช็อปสินค้าราคาพิเศษสุดนะคะช่วงนี้หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายในช่วงของนาทีทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะก่อนกลับบ้านก็แวะได้เลย Challenger หนึ่งถึงสาม
ยาวเลย
ยาวเลย
หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับที่คุณได้ไปช็อปสินค้าที่มีคุณภาพในราคาสุดพิเศษราคาที่เรียกว่าหาไม่ได้ที่ไหนนอกจากที่นี่เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นการประโคมการนะคะก็ต้องขอบคุณกิจการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะศูนย์คุ้มครองและชุมชนที่
ในข้างเวทีได้เลยครับ
อ่ะเหลืออีกเหลืออีกสิบรางวัลใช่ไหมคะ
อ่ะสิบรางวัล
เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งจะจับแจกเลยนะคะช่วงนี้สองพันบาทนะคะสามารถไปเลือกซื้อสินค้าโอท็อปกลับบ้านเพิ่มเติมได้เลยนะคะอีกสิบรางวัลใครที่อยู่ที่ในออนไลน์แล้วนะคะเดี๋ยวช่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งนะคะส่งด้านหน้าเวทีให้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดในนะคะนะคะเดี๋ยวเราจะจับให้นะคะเป็นดูแล้วชื่อที่สองพันบาทเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีก็ช็อปต่อได้เลย ว่า ไม่รู้จะมีวันนี้ได้ยังไงแล้วก็พรุ่งนี้จะมีรางวัลของทองคำด้วยนะคะก็รู้สึกว่ามีทองคำหนักสองบาทหนึ่งรางวัลแล้วก็ทองคำหนักหนึ่งบาทอีกสิบเอ็ดรางวัลนะคะพรุ่งนี้รวมแจกทั้งหมดแปดสิบสามบาทนะคะจากโครงการพัฒนาชุมชนค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นสินค้าด้วย
ตอนนี้เราขอ
ไปไหนกันหนังเลิกแล้วเหรอ
นี้
หืม
หนังเลิกออกจากโรงหนังเลย
เนี่ยเลิกเลยยัง
ถ่ายอยู่นะ ไม่คนถ่ายอยู่
อืม ไม่ถ่ายอยู่เหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายเลยมาเพลงสุดท้ายพอดี
เหรอ
มาส่งเพลงสุดท้ายพอดีเลย เพลงสุดท้ายพอดีเลย
สุดท้ายเลย เพราะอะไรถึงมาทันแล้วนะ
ใครขับอ่ะ
เอาแฟนมาเหรอ ฮะ แฟนมาเหรอ แฟนไม่มาเหรอ
เออ ได้
ไม่เคยตำแหน่งนี้เลยนะ เป็นไปได้ยังไง พี่แม่พี่แม่
ระวังระวังระวัง
ไปแล้วแต่คนขึ้นไปคนไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้แบบ ใครกล้าขึ้นไปก็ได้ ใครไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้กัน
ใจถึงเหรอใจถึงนะขึ้นบนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เราดันงบไง เราดันงบ ใช่ไม่กลับสองตัวไม่สองตัวทั้งแบบสามตัวตรงๆแปดสองสอง
โทรศัพท์หายวันนี้ วันนั้นโทรศัพท์หายแล้ว ทุกอย่างเลยที่ถ่ายไว้คือ โทรศัพท์ไม่ได้ใส่ซิมมา ถ่ายรูปอย่างเดียว ไปตามหา
เปิดไลฟ์สดตลอดเลย เปิดตลอดเลย
ไม่
ไลฟ์สดตลอด
วันนี้ไม่ได้เอารถมา ไม่ได้เอารถมาจริงอ่ะ
เอาไม่ออกมาเหรอไม่ออกมาเหรอ อ่า เมื่อกี้เขาข้างในห้องนะ
เขาบอกจะให้ถ่ายรูปแฟนคลับแต่ไม่เคยถ่ายสักที บ่อย
ใช่ผมไปเมื่อกี้ไปถอดถอดเงินไงถอดอะไรออก
อ๋อ
ไม่ขวางทางนะครับไม่ขวางทางนะไม่ขวางทาง ครับรู้เลยรู้เลยนะครับรู้เลยครับ รู้เลยนะครับ
ที่ประตูรถมีแถวไหมคะที่ประตูรถมีแถวไหมคะ
ต่อแถวนะครับ
แถวเลยค่ะแถวไหนคะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะเดี๋ยว
แถวไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ตั้งแถว
ครับผม วันนี้เหนื่อยไหมนั้นเหนื่อยไหม
เหนื่อย
แต่ถ้าเหนื่อยเลยเนาะวันนั้นอ่ะ โอ้โหคนมา เยอะแยะเลยครับตอนนี้มาส่งไรอันนะครับผมตอนนี้นะฮะดูนะฮะ ถ่ายรูปไรอันนะครับ ดูนะฮะ สวัสดีครับผอผอครับผม ตอนนี้ใครได้ขายบ้างมาดูนะฮะดูบรรยากาศแค่ตรงนี้แล้วพอแล้วครับผม ตรงที่รอรถนะครับผม ผมไม่เข้าไปแยกดูตรงไหนว่าถ่ายใครนะครับผม ดูบรรยากาศตรงนี้กัน ถ่ายใครเขาแน่ ถ่ายรอบๆพอแล้ว <laughs> เยอะเหลือเกิน โอ้โหนะครับตอนนี้ ใครๆก็มาถ่ายกันเต็มเลยครับผม ถ่ายตรงนี้ก็พอแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขับไม่ได้แล้วเต็มหมดเลยเนี่ย กลัวทับขาเขาเนาะ ต้องมีคนกันถึงจะได้มีโอกาส ชินแล้วนะชินแล้วนะ ชินแล้วเนาะ ชินแล้วนะอย่างนี้นะ คนสวยยิ้มหน่อยคนสวยยิ้มหน่อย ถ่ายกันเองแล้วไม่ต้องถ่ายอะไรแล้ว เราถ่ายกันเองแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้วครับตอนนี้
ไปดักตรงนั้นก็ได้แม่
เห็นนะเห็น แต่ว่าถ่ายไม่เห็นหรอก ถ่ายอย่างนั้นแหละมั่วไปแล้ว
ใครจะถ่ายรูปต่อแถวข้างหลังรถเลยนะครับ
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายนะ ไม่ถ่ายนะ ไม่ไม่ถ่ายกับเขาเนี่ยเลย เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกแถวถ่ายนะ
สักที
โอ้ไม่อ่อยเสียงดีนะ นี่ต้องขึ้นเวทีแล้ว โอ้โห ต้องขึ้นไปร้องเวทีแล้ว สามวัยสามวัยดูสามวัยนะไปร้องสามวัยหน่อย เดี๋ยวจะเป็นแฟนคลับ
นิดเดียวนิดเดียว เหนียวไปหมดแม่ โทรศัพท์ด้วยแม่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 
คิวต่อคิวต่อคิว อ่าหายด้วยเหรอ
ไปลงอยู่
เอาด้วยกันถ่ายคู่ไปเลยนะคะรถข้างหลังติดนะคะทำเวลานิดนึงนะจ๊ะ
ให้เป็นแบบนี้ทุกงานนะคะ
ทิวอ่ะมาถ่ายแถวถ่ายด้วยเหรอ
ทิวก็อยากถ่ายอะทิวเป็น
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ ใหม่ที่นี่เก่ามาจากที่อื่น
มาแทนยายค่ะ อันนี้อันนี้ใหม่จริงเพราะว่ามาแทนยาย
จ้ะ วันนี้ทำไมไม่ไปเต้นคู่กับคุณป้าคนนั้นล่ะลีลาอุ้ยไม่ไหวมั้ง
วันนี้บอกห้ามไปออกสเต็ปเขาจะนั่งเรียบร้อย
เชิญค่ะเชิญค่ะ ไว้นิดนึงนะคะรถหลังติดนะคะ
เอาด้วยเหรอเนี่ย เอาด้วยเหรอ
ด้วยกันเลยจ้ะ
แหมรู้จากคนสุดท้าย
ด้วยกันเลยจ้า ถ่ายด้วยกันไปได้เลยนะจ๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว